สวัสดีจ้าพาเก็บแอปเปิลอบแห้งอีกแล้วพี่น้อง มาเพลินๆกับการปอก ด้วยเครื่องง่ายๆกันอีกครั้งค่ะ เป็นการถนอมผลไม้เอาไว้กินนอกเหนือฤดูกาลแล้วก็แบ่งปันนะคะพี่น้อง ดกเลียดินเลย นี่เอาไม่ถึงเขย่านะคะ แก่แล้วเขาก็จะร่วงค่ะ อันนี้เก็บ อีนางน้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปชิมกันในครัวค่ะ เป็นแอปเปิลที่อร่อยที่สุด ของน้องออนอรไทยนะ และ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็ยังเหลือเขาไว้ชื่นชมนะคะ สัญญาว่าจะดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าเขาอร่อยมากจ้ะ เป็นแอปเปิลเนื้อสีชมพูนะคะ ใครชิมก็หลง รสชาติจ้ะ เอาวางไว้ก็จำได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นลูกเป็นแป้นและสีชมพู ถ้าเป็นต้นสีชมพูเขาก็จะเป็นลูก เรียวๆหน่อยนะคะ จำได้ค่ะ นี่นะคะ นี่นะจำได้ค่ะจำได้ เดี๋ยวเข้าครัวไปปอกแอปเปิลแบบด้วยเครื่อง กันอีกคลิปหนึ่งเนาะ แล้วก็ทำการตากทำการชิม น้ำเกลือนะคะ ผสมเกลือ แอปเปิลจะได้ไม่ดำแล้วก็ มันจะได้มีรสชาติกลมกล่อมเวลาเราอบแห้งนะคะ เราก็นำมาเข้าเตาอบนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสี่เตาจ้ะ เปิดไฟค่ะ ก็จะเร่งไปที่หกสิบก่อนนะคะ เตาแต่ละบ้าน แต่ละขนาดแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะคะ ต้องปรับเอาเองค่ะ ต้องดูเอง อันนี้เราจะเริ่มที่หกสิบนะ สูงสุดมันมีเจ็ดสิบจ้ะ หกสิบ แล้วก็จะต่ำมาเรื่อยๆ หกสิบ ห้าสิบ อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะทำทั้งหมดสี่เตาเลยนะคะ การอบแอปเปิลของเราแห้งแล้วนะคะ พอเขาแห้งเราก็เราก็ปล่อยให้เขาเย็นแล้วเขาจะกรอบค่ะ ต้องรีบเก็บเข้าขวดโหลนะ แห้งทั้งสี่เตาเลยนะคะ ต้องกรอบแบบนี้เลยนะคะ เขาจะไม่ไม่เปรี้ยวนะ จากแอปเปิลที่มีรสเปรี้ยว เขาก็จะไม่ค่อยเปรี้ยว เพราะว่าเราอบแล้วก็คือน้ำเปรี้ยวเขาแห้งไปไง มันก็จะกรอบๆมันๆ เป็นรสรสอมเปรี้ยวนิดๆน่ะ คือ คือทานได้ทั้งทั้งขวด <laughs> หอมก็เวลาเดินทางนั่งรถไปไหนก็เอาไปขวดขวดเล็กๆอ่ะ หมดทุกทุกครั้งค่ะ อมไปเคี้ยวไป เพลิน แก้เมารถได้ด้วย ความกรอบค่ะ เตาหนึ่งก็มีสี่ชั้นนะคะ เตาอบจ้ะ เอ้ย มีห้าชั้นจ้ะ เตาเล็กสอง เตาใหญ่สอง เก็บได้นานนะคะ เก็บได้นานหลายปีแหละ ถนอมผลไม้จ้ะเดี๋ยวอันนี้ไปเก็บ เดี๋ยวเปลี่ยนเอาเตาอื่นมา อันนี้ก็เตาใหญ่ นี่นะคะ เขาจะมีห้าชั้นจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ ก็ช่วงนี้ก็ได้อยู่บ้านได้ดูแลเขา คอยปรับไฟนะคะคอยหมุน อันนี้ก็สองเตานะ สองเตาเล็กอ่าปิดปิดไฟเมื่อเมื่อกี้นี้เขายังไม่เย็นเขายังไม่ค่อยกรอบนะคะ เราจะเอาอันนี้บรรจุใส่ขวดไว้ก่อนค่ะ กรอบเหมือนกล้วยฉาบแหละพี่น้อง กรอบเหมือนกล้วยฉาบเลย ดังแบบนี้เลยนะคะมีขวดแบบนี้เยอะนะคะ มันจะเป็นขวดแอปเปิลมูส ใช้หมุนเวียนทุกปีจ้ะ เดี๋ยวขอบรรจุใส่ขวดแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ แล้วทานหมดในแต่ละปีแล้วก็ล้างแล้วก็ต้ม เช็ดให้แห้งนะคะก็เก็บไว้แบบนี้จ้ะ อันนี้เป็นเตาเล็กนะคะ เขาเริ่มแห้ง นี่ค่ะ นี่คือเราอบเรียบร้อยแล้วนะคะ แอปเปิลแล้วก็ลูกแพรค่ะ ทั้งหมดมีกี่กระปุกคะเนี่ย ให้ลูกไปด้วยนะคะออร่อนเอาไปบ้านด้วยนะคะ จากตอนนี้ก็มีสิบสี่ขวดนะคะ ขวดเล็กๆฝาเขียวนั่นหอมเอาไปทุกครั้งที่นั่งรถไปกับคุณเลมโบ้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลูกแพรนะคะ ลูกแพรเขาจะมีรสชาติคล้ายๆกับ อบกล้วยกล้วยเล็บมือนางนะคะ ส่วนแอปเปิลก็จะหอมๆกรอบๆกรุบๆค่ะ ซุยๆนะ จะไม่เหนียวนะคะ อย่างที่ชิมให้ดูนะ ก่อนที่จะปิดคลิปเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะ เรามาชิมอันที่อบไว้ก่อนนะคะ อันที่อบอันนี้มันก็กรอบแน่นอนจ้ะ นี่เรามาชิม อันที่เราอบไว้ก่อน แบบว่า ละลายในปาก ต้องปิดให้แน่นจ้ะ ทีนี้เรามาชิมลูกแพรกันจ้ะ ลูกแพรนะ จากที่สุกๆนะคะ หล่นบ้างแล้วก็สุกติดต้นบ้าง กรอบขนาดนี้นะ รสชาติเหมือนกล้วยเล็บมือนาง อืม อร่อยจ้ะ ไม่ทำไว้ขายนะคะ ทำไว้ทานเองแล้วก็แบ่งปันจ้ะ อืม วันนี้แม่ครัวหน้ามันทั้งวันเลยจ้ะ สังเกตได้ว่าชุดนี้ทำกี่คลิป <laughs> โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า
Den nya situationen. Att jaga en bil ut på en åker är ingenting som vi vanligtvis gör.
Slottsvägen.